ไปที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมากันบ้างนะคะ ทางอัสสัมชัญได้จัดกิจกรรมเปิดบ้าน ACN Open House สองพันยี่สิบสอง เน้นหลักสูตรที่พัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาทางด้านภารดาวิทยาเทพกอมผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา เป็นประธานพร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ได้จัดกิจกรรมเปิดบ้าน ACN Open House สองพันยี่สิบสอง โรงเรียนแห่งอนาคตกับความสำเร็จที่เป็นไปได้ เพื่อเป็นการแนะนำหลักสูตรที่พัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล และพัฒนานักเรียนตามความถนัดและความสนใจมุ่งไปสู่เป้าหมายในอนาคตในทุกระดับชั้น ทั้งนี้นะคะ ทางโรงเรียนพร้อมเปิดให้บุคคลภายนอกที่สนใจเข้าร่วมชมภายในงานค่ะ ซึ่งก็มีการแสดงผลงานของนักเรียนปัจจุบันในแต่ละระดับชั้น ทางโรงเรียนได้จัดนิทรรศการแสดงผลงานด้านวิชาการในแปด แปดกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักสูตรแผนการเรียนใหม่ รวมถึงยังมีผลงานทางด้านกิจกรรม ผลงานของศิษย์ เอ ซี เอ็น บูธนิทรรศการประชาสัมพันธ์หลักสูตร พร้อมกับกิจกรรมค้นหาตัวตนในแผนการเรียนต่างๆ และยังเปิดเวทีให้กับนักเรียนได้มาแสดงศักยภาพทางด้านดนตรีด้วย โดยมีการแสดงวิชาการ ACN Show on Stage อาทิการแสดงของนักเรียนที่ไปสร้างชื่อเสียงผลงานให้กับประเทศไทย บนเวทีโลก ในรายการ World Hip Hop Dance ซึ่งนักเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ถึง สอง รายการด้วยกันค่ะ ปิดท้ายด้วยการเสวนาโดยศิษย์เก่าผู้มีประสบการณ์ ACN Talk ศิษย์เก่าอัสสัมชัญนครราชสีมา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณภาพและประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาได้ต่อไปค่ะ